นายกเศรษฐาทูลเกล้ามาริษเสงี่ยมพงษ์นั่งเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการต่างประเทศนายกเศรษฐาทูลเกล้ามาริษเสงี่ยมพงษ์นั่งเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการต่างประเทศเปิดประวัติการทำงานไม่ธรรมดาสายสัมพันธ์ใกล้ชิดทักษิณจากกรณีที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีดำเนินการปรับคณะรัฐมนตรีชุดเศรษฐาเศษหนึ่งส่วนหนึ่งโดยมีการปรับนายปานปรีออกจากตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีเหลือเพียงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการต่างประเทศจนต่อมานายปานปรีได้แจ้งขอลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการต่างประเทศทำให้ตำแหน่งดังกล่าวว่างลงนั้นนายเศรษฐาจึงต้องเร่งหาบุคคลเพื่อมารับหน้าที่ดังกล่าวโดยมีชื่อของนายมาริษเสงี่ยมพงษ์อดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการการต่างประเทศที่มีคุณสมบัติตรงตามสเปคของนายกรัฐมนตรีเนื่องจากเป็นคนที่อยู่ในแวดวงของการทูตและการเมืองทำงานอยู่เบื้องหลังของพรรคเพื่อไทยมาตลอดอีกทั้งทำงานใกล้ชิดนายเศรษฐาคอยติดตามไปปฏิบัติภารกิจต่างประเทศแทบทุกครั้งและยังเป็นอดีตเอกอัครราชทูตหลายประเทศตั้งแต่สมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีและที่สำคัญยังเป็นคนใกล้ชิดนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเนื่องจากเคยช่วยงานนายทักษิณตั้งแต่สมัยเป็นรัฐมนตรีว่าการการต่างประเทศในรัฐบาลนายชวนหลีกภัยล่าสุดวันที่ สามสิบ เมษายน หกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานจากทำเนียบรัฐบาลว่านายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้นำชื่อนายมาริษเสงี่ยมพงษ์ขึ้นทูลเกล้าให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการต่างประเทศแทนที่นายปานปรีพหิทธานุกรแล้วหลังจากที่นายมาริษได้เดินทางเข้าไปพบนายเศรษฐาที่ทำเนียบรัฐบาลเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมาเพื่อกรอกประวัติตรวจคุณสมบัติการเป็นรัฐมนตรีอย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ทางนายกิติชัยตรีรัชตพงศ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทธนุลักษ์จำกัดมหาชนหรือแจ้งผ่านตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยระบุว่านายมาริษเสงี่ยมพงษ์ได้มีหนังสือลงวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน หกสิบเจ็ด ขอลาออกจากตำแหน่งกรรมการกรรมการอิสระและกรรมการตรวจสอบของบริษัทเนื่องจากติดภารกิจส่วนตัวโดยการลาออกมีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน หกสิบเจ็ด เป็นต้นไปทั้งนี้ในระหว่างนี้ที่ไม่มีรัฐมนตรีว่าการต่างประเทศนั้นในการประชุมคณะรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน หกสิบหก ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้มีมติแต่งตั้งให้นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นผู้รักษาการแทนรัฐมนตรีว่าการการต่างประเทศในกรณีที่ไม่มีรัฐมนตรีว่าการต่างประเทศและรมช.ต่างประเทศหรือมีแต่อาจไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ อนุทินชมปราณปรีโชว์สปิริตลาออกเชื่อไม่กระทบรัฐบาล อนุทินเชื่อกระแสวิจารณ์ปรับคณะรัฐมนตรีไม่กระทบภาพลักษณ์รัฐบาลย้ำต้องเคารพการตัดสินใจนายกชมปราณปรีโชว์สปิริตลาออกนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวถึงกระแสวิพากษ์วิจารณ์ภายหลังการปรับคณะรัฐมนตรีอาจจะกระทบต่อภาพลักษณ์ของรัฐบาลว่าไม่หรอกเมื่อมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้ามาแล้วก็เป็นไปตามนั้นส่วนหน้าตาคณะรัฐมนตรีที่ออกมาเชื่อว่านายกรัฐมนตรีพิจารณาเป็นอย่างดีแล้วคณะรัฐมนตรีอยู่ภายใต้การนำของนายเศรษฐาทวีทวีสินในฐานะที่เป็นนายกรัฐมนตรีทุกอย่างก็เดินหน้าต่อไปทำนโยบายที่ให้สัญญาไว้กับประชาชนให้เร็วที่สุดคือเป้าหมาย ขณะที่การวิพากษ์วิจารณ์ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานายอนุทินย้ำว่าต้องเคารพการพิจารณาของนายกรัฐมนตรี และที่สำคัญเมื่อมีพระราชโองการโปรดเกล้ามาแล้วทุกอย่างต้องจบจะไปวิพากษ์วิจารณ์ทำไม ส่วนที่เป็นปัญหากรณีนายปานปรีพหิทธานุกรลาออกนั้นนายอนุทินกล่าวว่าไม่ได้เป็นปัญหาซึ่งนายปานปรีได้ให้เหตุผลทุกคนมีสิทธิ์คิดเป็นตัวของตัวเองได้หมด ซึ่งเมื่อเช้านี้ตนได้คุยกับนายปานปรีก็ได้ให้เหตุผลตามที่ให้สัมภาษณ์ก็ต้องเคารพการตัดสินใจของท่านผู้สื่อข่าวถามต่อว่าแต่ตำแหน่งรองนายกถือว่ามีความสำคัญต่อการทำงานของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการนายอนุทินย้ำว่าทั้งหมดเป็นการตัดสินใจของนายกรัฐมนตรีซึ่งต้องแสดงความชื่นชมเมื่อท่านมีความคิดว่าไม่ควรเหลือเพียงตำแหน่งเดียวการที่จะอยู่แล้วไม่ให้ความร่วมมือเพราะทำงานไม่เต็มที่ก็แสดงสปิริตด้วยการออกเป็นสิ่งที่น่าชมเชยแต่เรื่องนี้ต้องไปถามเจ้าตัวถามตนไม่ได้เพราะคนเราคิดไม่เหมือนกัน